ส่งอยู่บ่ มือห่อนหรือมือเย็นวะคนปลูก ปลูกมะละกอเด้อพี่น้องเอาใกล้โพดต้นนี้นะ ใกล้กันโพดพี่พี่ปลูกปลูกมุมนะ
เดี่ยมพริกด้วยนี่
หวานเบียบเบียบเบียบอีกเลยเนาะ เออกูได้บอกมันแข็งเอา มันสิบติดเด้แนวนั้นนะ สูงโพดเอาทมมาซะ เออ กระเบ้าห้องนก
ไปบ่
โอ้ไปแล้วทางมุมนะโอ้
ถูกแล้วนะ
เหลือแต่ต้นมันนะโอ้แบบนี้แหล้วมันสิบติดแบบขี้ดินรุดออก ปลูกผ้าปลูกด้วน เอาใส่ไว้อีกสักต้นต้นเอาเอาไม้เอาไปไม่ขี้ดินติด นี่ผู้สามหลุม มาเนี่ยมามาหลุมหนึ่งเนี่ย มาเอาแบบขี้ดินติดเนี่ย คันแบบมินหักหล่นนั่นมันจะมั่นใจเนี่ยเอาไปขี้ดินติดได้ไหม โอ้ยกันเนี้ยมันติดง่ายเนาะกับเขา
กินแห้งพกกระปุกให้
ลกแบบว่านั้นมันน่าติดทำไมนั่นนะ ทำไมมันติดไว้กว่ากัน เออพังสีลึกๆแน่ให้มันเออบ่ให้มันนั่น บ่ให้อันดินมันหลุดออกมันก็จะติดง่ายกว่ากัน เออเอาอีกเอาอีกสามต้น เดี๋ยวข่อยไล่โหดดอก โอ้อีกสามต้นนี่ผมลกเอาโลเออเด็กขุดเอาให้มันได้เบ้าขี้ดินน่ะ อืม งามบ่ต้นนะ เออหนึ่งเบ้าโอเคสุดยอด สองต้นคันมันอะไรก็เอาใส่หลุมละสองก็ได้เผื่อไว้ เออเบาๆอย่าให้มันแตกบ่อยากให้ดินมันแตกออกจาก ออก อ่าจิ้มเอาสีอัน กว้างแน่ใกล้ห้างมันหลายโอเคฟ้าก่อน ไปบันผู้ เดินไป โอ้มาหุงคือสิดกส่วนหนา ได้ผู้ปลูกผักกระโดดสุดกระสุดสีชมพูทั้ง กางเกงทั้งเสื้อมาคักสีชมพู มาหุงก็คือจะเป็นหมากสุกแบบสีชมพู นี่นี่นี่ เด้ หนึ่งหลุมแล้วก็สองหลุม อืม คักเลยคนปลูกมะฮุง งามงามเอา ปลูกมะฮุงเด้อทุกคนมัน รวมทั้งเบิดอยู่หันอยู่หก เจ็ดแปด เก้าต้น สิบสิบเอ็ดสิบสอง คันมันเหลือก็ใส่ใส่ใส่สองยัดตัวนี้เพราะเพื่อเลือก เพื่อเลือกตัวผูมันแท้เนี่ยใส่หลุมละสองคนเลย ใส่สองเลยตัวนี้พอดีหลุมสุดท้าย โอเค ถาบ ถาบกงส่งเผาส่งพัง โอเคไปบันขอสิ เสร็จสิ้นเรียบร้อย ปลูกมะละกอซ่อนไว้พี่น้องอันนี้ปลูก ปลูกพี่กายนี่มันจังไดว่าลืมเลยบอกนี่พี่กายนี่เนาะ จะปลูกช่วงนั้นใด ตัวเองปลูกกับตัวเองบ่จื้อพี่น้องเพราะบ่ได้จดแต้มไว้ วันเดือนปีปลูกมื้อนี้ วันที่สิบสาม กุมภาพันธ์เนาะนี่ผมมาเปลี่ยนให้ในต้นนี่นี่ นี่มาเปลี่ยนในต้นนี่สงสัยบ่อยากรอดแล้วนี่ เนี่ยเอามาใส่อีกต้นหนึงเนี่ยเพื่อเลือก แล้วเขาสิใส่เองก็ได้ใช่ คลิปยาวเลยผมบไดสิบได้ตัดต่อเอาคลิป เดียเล็กเลย โอ้ตกใจการมาหุง มาต้นนึงนี่เพื่อเลือก จีมา นี่ถนนใหญ่ไปแล้วพวก เขาอันเล่นทั้งถนนเหรอ
ปลูกลูกหลาย
เอากระถมลงเนาะเพื่อไว้ คือละบัน เออฮดโอเค คักแล้วบัน
ต้องเอาคิดแล้ว
เออกับปลูกเพื่อเพื่อเลือกได้มันเพื่อมัน ถ้าว่าต้นใดสมบูรณ์เขาเอาไว้เขาธรรมดาเขาแห้งให้ใส่ สามต้น โอเคเรียบร้อยบัน ปลูกเรียบร้อยทุกคนได้บันเรียบร้อยแล้วจะรดน้ำไล่อีกบันก็พอ เสียยามึงเศร้านี่ป่ะนี่ สีงามอยู่ดอกบานเอาขี้ไก่มาใส่ไปนี่นะ
เอาใส่
ให้ให้มันอันนั้นก่อนเนาะให้มันอัน อันนั้นสังก็หลังจากเขา เขาเสียยามันแหละมันก็สิคลายมันสิหายใจโล่งแล้วมันก็งามเองมันเนาะ
เหี่ยวสนจะเป็นยังไง เหี่ยวซื้อ
เหี่ยวเสยมันไปโดนห้างมันบ่ ใช้โดนห้างมันแหละ อืม ใช้โดนหากมัน อืม มันมียังไงให้มันเหยียบหรือบ่ กระเทียมกระทรงเศรษฐกิจอยู่บ่เนี่ย ต้นนี้กำลังงามทุกคนกำลังงาม สุดยอดเลยเนี่ยมัน กำลังงามต้นนี้ ผักกะลีผักเสียนก็พอผักเสียน ผักเสียนก็ได้ขั้นสุกย้อน ร้านมักผัก คือว่าสิได้ลื้อและบานลื้อ ลื้อเครืออ่อนแล้วก็สิทำแบบเป็นแปลงไว้เอาในมาลงใหม่ ร้านมักผักก็ได้ ผักชะอม โอเคก็เด้อทุกคนเอ้ยบานนั้นบ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า จบท้ายด้วย ปลูกมะละกอนี่แหละ